สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อในช่วงที่2นะครับท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าพี่ติ๊ดเมื่อกี้นี้เข้าทำงานที่โรงงานสับปะรดโรงงานแรกแล้วแต่ก็เห็นว่ามีเหตุการณ์ให้ต้องย้ายไปทำงานที่ใหม่ด้วยเล่าให้ฟังได้ไหมครับ
ค่ะก็จริงก็ทำอยู่ที่โรงงานเนี้ยก็ดีรายได้ดีมีโอทำโอทีอะไรตลอดเลยก็โอเคนะแต่พอวันหนึ่งเพื่อนเพื่อนที่ว่าเรียนเกษตรตัวเองไม่ได้ไปแต่เพื่อนได้ไปไงคะกลับมาไม่มีงานทำ
อืม ครับ ครับ
ยังไม่อยากเข้าโรงงานสับปะรดนี้เพราะว่าพอดีเอิญอีกมีโรงงานมาเปิดใหม่ แถวหน้าบ้านแถวหน้าตลาดอะค่ะ
ครับ
มีโรงงานเหง้าสับปะรดคือรากของสับปะรดอะค่ะ
โรงงานแรกสับปะรดโรงงานที่สองนี่อ๋อหัวสับปะรดโรงงานที่สอง
<laughs> โรงงานแรกหัวสับปะรด โรงงานที่สองอย่างลึกลงไปหน่อยอย่างลึกลงไปหน่อย
เหง้าสับปะรดไอ้เหง้าสับปะรดมันคือส่วนไหนฮะ
ส่วนรากเลยค่ะ
รากของมันเลยอ๋อครับ
ค่ะค่ะเขามาเปิดก็เลยชวนเขาแล้วบอกว่าไปสมัครงานที่โรงงานนู้นกันไหมก็เลยบอกเอาสิไปเดี๋ยวไปเป็นเพื่อน
อ่า
ตอนแรกก็คือไปเป็นเพื่อนยังไม่ได้คิดว่าตัวเองจะย้ายนะไปเป็นเพื่อนเขาก็พอไปตัดสินใจพอไปถึงนู่นปุ๊บผู้จัดการโรงงานเขาถามคนนั้นไม่สมัครเหรออ้าวสมัครก็สมัครพอสมัครปุ๊บมันกลายเป็นเราได้
ครับ อืม ครับเพื่อนไม่ได้
เพื่อนไม่ได้
เราก็เลยต้องทำ
ได้แล้วก็เลยต้องทำ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็แล้วรายได้ก็ดีฝ่าที่นี่ด้วยค่าแรงจะสูงกว่าเพราะว่า
ครับ
คงเป็นงานหนักมากกว่าด้วยค่ะ
ครับพอเราทำไปเลยเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เราได้พบกับคู่ชีวิต
ใช่เนื้อคู่เกิดที่นี่เลย <laughs> เพราะว่าวันที่ตอนไปสมัครเนี่ยคุณยุทธนาเขาเป็นช่างซ่อมโรงงานอยู่แล้วไงคะเขาผู้ก่อตั้งโรงงานกับบริษัทเลยเขาก็มาวิ่งแอบดูวิ่งมาก็ยังคุยกับเพื่อนที่ไปบอกเฮ้ยคนนั้นน่ะแอบมองเธอนะเขาบอกฉันมองเขามองเธอนั่นแหละบอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืม ครับพี่ยุทธนาเอี่ยมทองคำก็คือสามีของพี่ลัดดาวัลย์นั่นเองนะฮะ
ค่ะ
คือไปเจอที่โรงงานเหง้าสับปะรดนี่แหละ
ค่ะ
นะเขาเป็นช่างอยู่ที่นั่น
ค่ะ
เหมือนกับดูแลการก่อสร้างที่โรงงานด้วย
อ่าดูแลเครื่องจักรอะไรพวกนี้นะคะ
พอพบรักกันที่นั่นว่างั้นเถอะ
ค่ะ
แล้วก็ตัดสินใจใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกัน
ค่ะก็ดูแลดูกันอยู่เกือบปีอะค่ะ
ครับ
เรียนรู้นิสัยกันอยู่เกือบปีก็ตัดสินใจเขาก็มาขอไว้แต่งงานกัน
ครับพอแต่งงานเนี่ยเขาบอกชีวิตคนมันเปลี่ยน
ค่ะ
ชีวิตคนพอแต่งงานปั๊บเนี่ยมันเหมือนไปอีกโลกหนึ่ง
โอ้โห
ความรับผิดชอบ
ถูกต้อง
ความรู้สึกเราไม่ได้มีชีวิตเดียวแล้วเนี่ยเป็นไงบ้างฮะชีวิตหลังแต่งงาน
ค่ะ ถูกต้องเลยโอ้ชีวิตคู่สองคน happy มากเลยมืดค่ำดึกดื่นแค่ไหนอยากไปกินอะไรก็ไป
ตอนนั้นมีกันสองคน
สองคนค่ะสองคนหนึ่งปีที่ยังไม่ได้มีลูกพอ
อืม ครับ
หนึ่งปีที่แบบพอมีลูกมาแล้วเนี่ยโอ้โห
นะฮะ บทบาท
<laughs> เราต้องห่วงเขาอะค่ะเริ่มตั้งแต่ในท้องมาเลยเราต้องห่วงเขาแล้วก็แบบยังไงอะคะความรู้สึกความห่วงใยมันเยอะอะค่ะกับการที่เราจะมีลูกหนึ่งคน
ครับ มันเยอะ ไม่ได้มีชีวิตเดียวแล้วนี่แต่ก่อนคบกันสามีภรรยาควงกันไปกินนู่นกินนี่กลับบ้านสบายใจ
ใช่ สบายใจ
แต่พอเริ่มมีลูกปั๊บต้องคิดเยอะขึ้นวางแผนมากขึ้น
ค่ะ อ่า
และเกี่ยวกับเรื่องของงานการล่ะฮะ
ค่ะ
เห็นว่าพอมีลูกปั๊บต้องวางแผนใหม่
ตอนนั้นยังไม่มีลูกนะที่ออกจากโรงงาน
ครับ
ค่ะพอตัดสินใจว่าแต่งงานแล้วปุ๊บเนี่ยอ่ะก็ไม่อยากทำนะอยู่สักคนนึงอีกคนนึงก็จะได้ดูแลครอบครัวด้วยอะไรด้วยเงี้ยก็
ครับ
เริ่มจะท้องนะคะก็กลับมาอยู่บ้าน
ครับ ครับ
ก็ขายของ
ครับ
ขายของอยู่กับแม่แม่ก็ขายกล้วยทอดเราก็ทำขนมส่งกับแม่ทำพวกถั่วแปบข้องแข้งขนมหวานขนมอะไรเงี้ยส่งฝากขายนับเป็นถุงๆไปก็ได้สตังค์
อ่า ครับ ครับ
ค่ะ
ก็เรียกว่าค้าขาย
ก็ค้าขายอีกค่ะชอบ
เปลี่ยนจาก โรงงานมาเป็นคนค้าขายแต่พี่ยุทธนาเขาก็ทำงานอยู่
ค่ะไม่ต้องเป็นลูกน้องใคร ทำงานอยู่
จนกระทั่งพอท้องปั๊บเนี่ยเราก็ยังคงค้าขายอยู่
ขายค่ะ
จนกระทั่งคลอดลูกคนแรก
ค่ะ
ก็ยังคงค้าขายอยู่ค้าขายอะไรบ้าง
ขายขนมช่วงแรกๆเลยเนี่ยทำขนมส่งกับแม่อย่างเช่นถั่วแปบข้องแคงนับตัวไปแล้วก็เราก็เก็บตังค์ของเราครบถุงถึงอยู่กับแม่หมดกำไรเป็นของเราล้วนๆนะคะดังนั้นเราก็อยากทำของตัวเองก็ขายพวกก๋วยจั๊บ
อืม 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 ครับ
ขายหลายอย่างนะคะขายก๋วยจั๊บขายขาหมู
อ่า
กระเพาะปลาอะไรพวกเนี้ยค่ะ
ก็ไปได้ดี
ค่ะชอบ
ดูเหมือนกับว่ารายได้สองคนสามีภรรยาน่าจะทำให้ครอบครัวเนี่ยอยู่ได้อย่างสบายๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่เห็นว่ามันก็สบายอ่ะมันก็ไปได้ดีค้าขายก็มีกำไร
ค่ะ
ชีวิตไม่น่าจะมีอุปสรรคแต่ก็มีเหตุให้เราเริ่มคิดถึงอนาคตของครอบครัวมากขึ้น
หักเหตอนไหนนึกออกแล้ว
เล่าให้ฟัง
หักเหตอนที่อยู่ตลาดอ่ะมีแชร์
ครับ
ที่นึงแล้วค่ะเล่นเล่นแชร์กับกลุ่มแม่ค้า
ครับ
ค่ะทำไปแล้วก็เก็บเราก็หวังว่าจะออกลูกเนี่ยเราก็หวังว่าเดี๋ยวพอนั่นเราจะได้มีเงินก้อนตรงนี้นะคะแล้ววันชีวิตแชร์ไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดเราเอาเงินไปฝากกับเขาไงคะ
ครับ อืม
แชร์ล้ม
อืม
เงินที่เราไว้กับเขาจบเลย
เยอะไหมฮะ
ค่ะก็หลายหมื่นนะคะ
ครับ
ฝากไว้เดือนส่งรายวันมั่งส่งรายเดือนมั่งเขาคนเดียวกันเปียเขาหายอันตรธานไปตลาดก็ล้มกันไปค่ะ
อืม
ก็เลยทำให้ตัวเองต้อง ไม่ได้อยู่ก็ตอนนั้นน่ะเริ่มมาปลูกบ้านไว้ที่บ้านคุณยุทธนาแล้ว
ครับ
มาปลูกไว้ในที่ของคุณยุทธนานะคะก็เลยไม่ได้อยู่ตลาดแล้วเลิกไม่ได้ขายของคุณนาบอกว่ามาอยู่บ้านเถอะถ้าอยู่ตลาดแล้วก็มันมีหนี้สินอะไรนักหนาแล้วก็กลับมาอยู่บ้าน
ครับ ครับ
ก็เลยเข้ามาอยู่ในบ้าน
ครับ เราก็เหมือนกับว่า
อยู่ในซอย
อยู่ที่บ้านแล้วแต่ค้าขายเล็กๆน้อยๆยังทำอยู่ไหมฮะ
ค่ะ อ๋อทำค่ะชอบค่ะทำขนมถั่วแปบคองแคงวิ่งขายเช้าแป๊บหนึ่งอย่างตอนนี้เริ่มมีลูกคนที่สองแล้วนะ
ทำยังทำเหมือนเดิม ครับ ครับ
ลูกมีลูกคนที่สองก็เอาเวลาลูกคนเล็กอ่ะจะนอนอยู่เนี่ยก็จะทำขนมตอนกลางคืนนะคะแล้วเช้ามาก็จะทำไปขายผัดก๋วยเตี๋ยวบ้างขนมถั่วแปบคองแคงวิ่งขายแป๊บเดียวเช้าเราก็ได้ตังค์แล้ว
อืม อืม อ่า
ครึ่งวันก็มีสตังค์แล้ว
ครับ
อืม
แต่พอลูกโตขึ้นเห็นว่าก็ทำให้เรารู้สึกมองลูกแล้วคิดว่าสงสัยจะต้องวางแผน อนาคตเอาไว้ให้ลูกด้วย
ค่ะ
จนกระทั่งมีคนมาพูดคุยเรื่องของธุรกิจที่ไม่เคยทำมาก่อน
ค่ะ
เล่าให้ฟังได้ไหมฮะ
ก็พอลูกเริ่มโตเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดที่ทำให้ตัวที่อยากมองและอยากทำกิฟฟารีนเนี่ยครั้งแรกเลยเนี่ยที่ธุรกิจเนี้ยเข้ามานะคะคือกิฟฟารีนนะคะเข้ามาเนี่ยพี่ตีเพิ่งเป็นพี่สาวของแฟนนะคะคุณพเยาอะค่ะ
ครับ อ๋อ ครับ
เข้ามาปุ๊บมาแนะนำบอกให้ทำมาชวนให้สมัครคือเขาบอกว่าโอ้ติ๊ไม่ชอบหรอกด้วยอีกทีหนึ่งเขาก็เลยจัดกลุ่มประชุมกลุ่มย่อยของเขาจัดกลุ่มย่อยมีขนมจีนเลี้ยงเราตามเด็กชาวบ้านก็ออกไปวันนี้มากินขนมจีนนะเดี๋ยวพี่เลี้ยงขนมจีนเขาก็เรียกคนในซอยออกไปหมดเลยค่ะก็ไปกินกันไปจัดประชุมกลุ่มย่อย
อา อา
upline ของคุณพเยาอ่ะคุณพี่สมฤทัยอะค่ะเขาก็มีตัวนั้นตัวใหญ่มากน้ำหนัก90กว่าโลอ่ะ
ฮะ
ตัวใหญ่มากอยู่บ้านนะคะแล้วก็ได้กินตัวเช็คของเขาอะค่ะสมัยนั้นนะคะดินเขาก็บอกว่าเนี่ยถ้าน้องติ๊บเป็นสมาชิกนะแค่100
ฮะฮะ อา ครับ
เดียวเองจะได้ส่วนลดด้วยแล้วจะได้กินติดต่อกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
นี่แหละค่ะเป็นจุดของการเข้าสู่กิฟฟารีน แค่ซื้อใช้
อืม
นะคะแล้วก็ตามคุณพเยาทำงานลองไปกับเขาอยู่นิดนึงแต่ยังไม่อยากทำเลยนะคะก็ไปกับคุณพเยาอยู่พักหนึ่งก็ลองไปแนะนำคนหาคนจากที่เราเคยเป็นเด็กตลาดอะค่ะก็ไปแนะนำก็ได้ถึงชวนกันขึ้นถึงตำแหน่ง
ครับ
Gold Star
ครับ
ค่ะ
พอเราเริ่มต้นทำแบบไม่ได้คิดอะไรมากไม่ได้หวังอะไรมากเนี่ย
ค่ะ ใช่
เราก็ เขาเรียกว่าลองลองเล่นๆน่ะเออลองลองเล่นๆและคิดจะมาทำเอาแบบจริงๆจังๆลุยเป็นธุรกิจเนี่ยเพราะเหตุผลอะไรอะ
ใช่ใช่ค่ะแบบนี้เลยค่ะ ลุยตอนทำเป็นธุรกิจเนี่ยมันเป็นมี2จุดมันมีจุดหนึ่งคือทำช่วง Gold Star เนี่ยทำแล้วจะหยุดไปนะคะ ติ๊กก็มองว่าเหมือน
ก็ลองลองเล่นๆไงอย่างที่ว่า
ใช่ใช่ทำแล้วก็หยุดลงไปพอหยุดลงไปปุ๊บงานมันไม่แค่นั้นทีมงานที่ตัวที่ไปแนะนำไว้นะคะตัวที่ไปแนะนำไว้เนี่ย
ครับ
พี่ตีอ่ะคุณพเยาอ่ะเขาดูแลต่อ
ดูแลต่อ ครับ
ทำให้1เดือนมีอยู่เดือนหนึ่งมีรายได้จากกิฟฟารีนเข้ามา 3,000 ฝ่า
อืมทั้งๆที่เราก็หยุดๆไปอะ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ครับ
ไม่ได้ทำอะไรเลยจริงๆแต่รายได้เข้ามา
ครับ
3,000 ฝ่าติ๊กบอกกับพี่เลยว่าพี่เขาบอกให้ไปรับเองคุณพยาบอกว่าติ๊กไปข้างเนี่ยมีเงินปันผลออกนะไปรับเองนะมันก็บอกว่าโอ๊ยไม่เอาหรอกพี่ไปเถอะพี่รับเอาเถอะอ่ะโอเคไปกับพี่ก็ได้และเดี๋ยวรับได้นะหนูให้พี่
ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
หนูให้พี่หมดเลยหนูเซ็นเอาแล้วหนูให้พี่หมดเลย
ครับ
พอไปถึงปุ๊บอาจารย์ 3,000
อา
แล้วช่วงนั้นตังค์มันก็ไม่ค่อยได้มีนะ
อา
มันเริ่มไม่ใช่แล้วคนเป็นคนงกตังค์อยู่แล้ว
ดีใจเลย
<laughs> แต่ว่าไม่ว่าอย่างนั้นใช่ไหมแล้วพอเราได้ตรงนั้นปุ๊บแทนที่จะให้พี่ก็
<laughs>
3,000 จะไม่ให้นะเนี่ยบอกพี่เดี๋ยวติดเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวแล้วกัน
ครับ
ก็แค่นั้นแหละค่ะก็เลยเริ่มกลับมาทีนี้คุณพยอมไม่หยุดแค่นั้นไม่ตามต่อ
อืม
ขอบคุณ upline มากๆเลย
ครับ
ขอบคุณจริงๆที่บอกว่าพยายามต่อเอามานั่งคิดเลยเห็นไหมเนี่ยขนาดที่ไม่ได้ทำอะไรเลยน่ะที่ยังได้ตังค์เลยแล้วถ้าเกิดทำล่ะแล้ววันนี้ที่ลองคิดดูสิลูกก็โตขึ้น
ครับ
ลูกก็โตขึ้นทุกวันน่ะแล้วติ๊ดมองอนาคตยังไงติ๊ดจะรอเกาะ
อ่า
รอให้สามีเลี้ยงเหรอแล้ววันหนึ่งคำที่จุดคิดจากหลักเลยก็คือวันหนึ่งถ้าทิยุทธเป็นอะไรไปล่ะเขาเป็นพี่น้องกันถ้าทิยุทธเป็นอะไรไปติ๊ดจะเริ่มต้นชีวิตตอนนั้นเหรอ
อ่า อืม อืม
ทำให้ติ๊ดเริ่มคิดแล้ว ก็ลองดูพี่ลอง
ใช่เราต้องคิดแล้วนะว่าถ้าวันเนี้ยเรามีคู่ชีวิต
ใช่
เขาทำงานอยู่โอเคเรารู้สึกปลอดภัย
ค่ะ
เอออนาคตมันเป็นสิ่งไม่แน่นอนนะ
ค่ะ
ถ้าเราไม่หาอะไรสำรองเอาไว้เกิดเขาไม่อยู่ขึ้นมาเรากับลูกเนี่ยพอขอใช้คำว่าจะอยู่ไหวไหมพอกินหรือเปล่าประโยคนี้ทำให้เราได้คิดเลย
ใช่ ตอนนั้นไม่ได้คิด ใช่ใช่ตอนนั้นแหละจะลุกเอาตอนไหนเหรอตอนติ๊ดอายุเท่าไหร่เหรอ
อืม
พี่ติพูดคำนี้ออกมาทำให้ติ๊ดมีความรู้สึกว่า จริงพี่แต่หนูเป็นคนไม่ชอบง้อคนหนูทำไม่ได้พูดตลอดว่ากับพี่ติตลอดเลยว่าคุณพยาวตลอดเลยกังวลค่ะหนูทำไม่ได้หนูเป็นคนไม่นิ่งเหมือนพี่
อ่า ฮะกังวลกังวล ครับ
หนูเป็นคนใจร้อนพูดไม่ถูกใจเหมือนที่เคยไปทำอ่ะ
ครับ
แล้วเอาของไม่ให้ไม่จ่ายตรงจ่ายตังค์อีกพี่หนูทำไม่ได้หรอก
ครับ
คุณพยาวก็พยายามมากเลยลองเริ่มใหม่สิติ๊ดแบบ
ไอ้ที่ช่วงนี้นี่หยุดไปเนี่ยพอเป็น Gold Star นี่หยุดไปกี่ปีฮะ
โอ้ย5 ปีนะคะ
จาก Gold Star เนี่ยเหรอ
ใช่4-5 ปีอ่ะ
คือเขามาแนะนำเราก็ลองทำดูพอเป็น Gold Star ปั๊บเนี่ยเราก็ค้าขายของเราไป
ค่ะเล็กๆน้อยๆค่ะ
โดยที่ไม่ทำกิฟฟารีนเลย หยุดไปประมาณ 4-5 ปี
ค่ะ
ด้วยความที่อาจจะไม่ได้สนใจอะไรมากนัก่
ใช
แต่ 4-5 ปีที่หยุดไปเนี่ยพี่ติดูแลทีมงานให้
ใช่ใช่
มีรายได้เข้ามาโดยตลอด
ค่ะ
จนกระทั่งพี่ติมาพูดประโยคเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
บอกว่าจะรอแต่ให้สามีหาเลี้ยงเหรอ
มีเลี้ยงใช่
และเกิดแก่ตัวไปจะมาเริ่มต้นใหม่จะไหวหรือเปล่า
ค่ะ
ออกสตาร์ทใหม่เลยทีนี้
ค่ะ
ฮะท่านผู้ชมครับการเริ่มต้นครั้งใหม่ของคุณลัดดาวัลย์หลังจากที่เป็น Gold Star แล้วเงียบไปเกือบ5ปีเนี่ยมันเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่เกิดคำถามขึ้นแล้วนะครับว่าเธอจะเริ่มต้นอย่างไรเพราะว่าเธอหยุดไปนานพอสมควรนะครับเดี๋ยวในช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกันว่าวิธีการทำงานของเธอเธอทำงานยังไงนะครับ
ค่ะ วันละ 2,000 เนี่ยหนูลองคิดดูสิ
ครับ
ว่าหนูจะเอาอะไรไปนำเสนอจะชวนคนได้ไหม
ครับ ครับ
ถ้าชวนคนสมัครไม่ได้ชวนคนใช้สิ
ครับ
สินค้า 2,000 ไม่ยากเกินที่เราจะทำให้เราคืบออกไปเป็นรายได้เดือนละเป็นแสนๆได้
ครับ